สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวของฝากจากช่องป้าบัวบ้านสวนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดดูว่าป้าบัวเอาอะไรมาให้บ้างนะคะ ของฝากจากกำแพงเพชรนะคะเพื่อนๆ บ้าน ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกนะคะเพื่อนๆ ป้าบัวปลูกผักเยอะมากช่วงนี้ ปลูกผักหน้าหนาวค่ะ เริ่มโตเยอะแล้ว สิป้าบัวเอาอะไรมาให้บ้าง นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่หน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ป้าบัวขุดหน่อไม้ฝรั่งมาฝาก นี่ที่อยากได้ ต้องใช่ กระชายสีแดงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กระชายสีแดงค่ะ ป้าบัวเอามาให้เยอะมากเลยดู <laughs> ป้าบัวบอกว่าเอาปลูกใส่ดินร่วนแบบยังไม่ต้องรดน้ำ เดี๋ยวจะต้องคุยกับป้าบัวอีกครั้งหนึ่ง ของที่อยากได้ค่ะ แต่ป้าบัวเอามาให้เยอะมากเลย อุ้ยเสียงรถ เดี๋ยวก่อน ต้นนี้คือต้นเข้าพรรษาแน่ๆเลย เดี๋ยวดูอีกที ต้นนี้หรือต้นนี้ จะมีต้นเข้าพรรษา อันนี้กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่ป้าบัวปลูกรอบที่แล้ว นี่เก็บเม็ดมาให้ ขอบคุณป้าบัวมากๆเลยดูเอามาให้เยอะเลย ป้าบัวบอกว่ากระเจี๊ยบเขียวอันนี้กินหวานกรอบค่ะ ป้าบัวกิน ป้าบัวติดใจเอามาฝากค่ะ นี่นะคะ มาดูอันนี้อีกที จะมี หน่อไม้ฝรั่งกับ เดี๋ยวก่อน ต้นนี้แหละหน่อไม้ฝรั่ง ถ้างั้นอันนี้ก็ต้องเป็น ต้นเข้าพรรษาค่ะ ดอกสีชมพูสวยมาก อยากได้ ต้องต่อยอด เราต้องมาขยายพันธุ์ทางภาคตะวันออกให้ได้ คือกระชายแดง ที่ต้นเขาสวยมากเลยสีแดง นี่ค่ะ แถวนี้ไม่มี แถวภาคตะวันออกยังไม่เคยเห็นค่ะ เคยเห็นนี่แหละที่บ้านป้าบัวนี่แหละ เราจะต้องไม่ให้สูญพันธุ์นะคะ ต้องงอกแน่นอน เดี๋ยวต้องจัดลงกระถางก่อนเนาะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขนาดนี้ปลูกเป็นไร่เลยนะป้าบัว <laughs> เยอะมาก นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามการรีวิวของฝาก จากกำแพงเพชรนะคะป้าบัวอยู่กำแพงเพชรค่ะ แต่ว่าลูกสาวป้าบัวก็มาทำงานอยู่จังหวัดระยองนะคะ ก็ขอบคุณป้าบัวมากๆเลยที่ จัดส่งมาให้ มาไวมาก 2 วันถึงค่ะเพื่อนๆ จากกำแพงเพชร ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ